วันนี้มาที่อำเภอเด่นชัยนะมาถึง สถานีรถไฟสถานีรถไฟอำเภอเด่นชัยเนี่ย อำเภอเด่นชัยนี่เป็นอำเภอเล็กมากเลยนะก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีตอนนี้นะ ว่าไอ้ร้านรวงก็ปิดนะธนาคารก็ปิด ไป ไล่ธนาคารนะ ทั้งธนาคาร กรุงเทพก็ปิด กสิกรไทยก็ปิดนะ ก็เลยมองดูว่า จะทำยังไงให้ อำเภอมันขยายตัวได้ดีและมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ก็เห็นมีรถไฟรางคู่ดีนะครับก็จะมีการขนส่งสินค้าเนี่ย ก็เลยมามองถึงจุดนี้ว่า ทางรถไฟเขามีบริการรับส่งสินค้าเนี่ย การเปิดโกดังหรือว่าคลังสินค้าทางรางเนี่ยมาที่เด่นชัย ให้จำนวนมันเยอะๆนะมันลงที่นี่แล้วก็จะมีท่า ท่ารถสำหรับพวกขนส่งเข้ามา มันก็ทำให้รถขนส่งจากจากจุดต่างๆมาที่เด่นชัยแล้วก็กระจายสินค้ากลับ ไปจังหวัดของตัวเอง ถ้าทำแบบนี้ได้ก็ดีนะการรถไฟก็ก็จะมีรายได้ด้วยจากการรับและก็ส่งสินค้าเนี่ย ผมผมเห็นว่าการรถไฟควรจะ มีคลังสินค้าทางรางอยู่ที่เด่นชัย แล้วก็ จะมีรถ รับส่งสินค้าจาก เด่นชัยเนี่ยไปในจังหวัดต่างๆโดยพวกเอกชนที่เขามีรถขนส่งนะบริษัทขนส่งต่างๆมันก็จะทำให้รถมันวิ่งเข้ามาในในอำเภอเด่นชัยนี่เศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้น อันนี้เสนอการรถไฟ ช่วยดูแลตรงนี้ด้วยก็ดีนะ